สาธุครับท่านชลิตแซ่เบน้องบอลผู้เดินมาจากปฐมฌานครับเชิญครับอาการทางจิตท่านเป็นยังไงบ้างสาธุ
ครับน้อมกราบสาธุครับท่านอาจารย์ สำหรับอาการทางจิตของข้าพเจ้าครับ ช่วงแรกก็เกิดนิวรณ์ห้าครับ มีวิตกวิจารณ์ครับ ระหว่างนี้ก็เกิดอาการขนลุกด้วยครับ ข้าพเจ้าก็ชาร์จกำลังดับประสาทต่อเนื่องต่อเนื่องครับ จนอาการสงบครับ หลังจากนั้นก็เกิดเสียงของตกครับ ซึ่งข้าพเจ้าก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ ก็สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ครับ ชาร์จกำลังต่อเนื่องต่อเนื่องอยู่ครับ ผ่านไปสักพักก็เกิดมารเข้าสู่ใจผมครับ คือมีอาการตัวงอ มีอาการหาว ก็มีอาการขนลุกครับ แล้วก็เกิดเจโตสัมผัสครับ หลังจากนั้นก็มีอาการ เกิดตัณหาที่คอยกระซิบครับ ให้ข้าพเจ้าคิดว่าเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
เจ ท่านชลิตเจโตสัมผัสหมายถึงอะไร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตครับผุดขึ้นมาครับ
อ่าเป็นสภาวะที่เขาดับไม่หมด ใช่ไหมหรือไม่ได้ดับอ่าแล้วก็ย้อนกลับมาใหม่ซึ่งเก็บไว้ในมโนสัญเจตนาหารแล้วก็ผุดขึ้นมา เพราะนั้นผุดขึ้นมาตรงนั้นคือกรรมเก่าไหม
กรรมเก่าครับ
อ่าเพราะนั้นกรรมเก่าก็คือนิวรณ์ห้า ใช่ไหมที่เขาผุดขึ้นมาจะเป็นเรื่องอะไร
เป็น เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างวันนะครับ ที่ข้าพเจ้าไม่ได้ดับ
อ่าที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ดับหรือดับไม่หมดใช่ไหมเพราะนั้นตรงนั้นจะเป็นความไม่พอใจไม่ชอบไม่ยินดีเป็นเรื่องของกามฉันทะ
ไม่ได้
เป็นเรื่องของการฟุ้งธรรม เป็นเรื่องของอุทธัจจะ นะครับเป็นเรื่องของวิจิกิจฉาเพราะฉะนั้นตรงนั้นอยู่ในองค์ของนิวรณ์ห้าหมดเลยนะ นะครับถ้ารวมความถ้ารวมความจะเป็นของนิวรณ์ห้าหมดเลยเพราะก็คือกรรมเก่า นะครับแล้วท่านทำยังไงต่อครับเมื่อเกิดตรงนี้
ข้าพเจ้าก็ชาร์จกำลังแล้วก็ดับประสาทตอนนั้นตอนนั้นครับ
อ่ะ
สำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกครับอาจารย์
สาธุแล้วเป็นยังไงอีกสาธุเชิญครับ
ครับ หลังจากที่ข้าพเจ้าชาร์จกำลังครับ ก็ ดับประสาทต่อเนื่องจน อาการเหล่านี้เริ่มสงบครับอาจารย์ ก็ หลังจากที่จิตสงบข้าพเจ้าก็ท่องพระสูตรแห่งตลอดสลับกับการดับประสาทครับท่านอาจารย์
สาธุ
ช่วงท้ายก็ได้ยินเสียงดังเสียงประตูดังขึ้นมาครับทำให้ข้าพเจ้าสะดุ้งแต่ข้าพเจ้าก็ยังบังคับจิตไม่ติดครับ ก็ชาร์จกำลังดับประสาทต่อเนื่องต่อเนื่องจนครบชั่วโมงครับ
ประตูดังเกิดจาก
เกิดจาก ได้ยินเสียงเปิดประตูครับได้ยินเสียงข้าพเจ้าก็เลยสะดุ้งว่า ดับประสาทครับ น้องครับสาธุครับ
สาธุเกิดจากอะไรนะครับ
มีคนเปิดประตูขึ้นมาครับก็เลยแบบเสียงดังน้องกับสาธุครับ
อืม ก็เลยตกใจสะดุ้ง
ใช่ใช่ครับข้าพเจ้าก็สะดุ้งขึ้นมาแต่ข้าพเจ้าก็
อืมสมาธิก็เลยเคลื่อนเลยสมาธิเลยเคลื่อนเลยเพราะธรรมดาเคลื่อนอยู่แล้วยิ่งเคลื่อนเข้าไปอีกใหญ่เลย
ครับ
ถึงไง
ท่านอาจารย์
อ่ะ สาธุอ่ะมีอะไรจะกล่าวเชิญครับ
ครับน้องกับสาธุครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่มีครับท่านอาจารย์
ไม่มีแล้วตอนนี้ท่องอะไรไปได้บ้างแล้ว
ข้าพเจ้าได้ท่องศีลห้ากุศลกรรมบทสิบแล้วก็พรหมวิหารสี่ครับแล้วก็ เหตุเกิดและเหตุดับสัญญาครับกับปฏิจจสมุปบาทครับท่านอาจารย์
นี้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ เต็มร่องแห่งการเจริญทั้งกลางคืนและกลางวันหรือยัง
ครับท่านอาจารย์แต่
อ่าท่องไปก่อน
เหตุเกิดและเหตุดับเหตุเกิดและเหตุดับยังแบบ ติดติดขัดนิดนึงครับแต่ก็เริ่มคล่องปากขึ้นใจแล้วครับ
สาธุดีมากนะครับก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ถ้าท่องคล่องปากขึ้นใจแล้วก็ให้ท่องก็แป๊บเดียวแหละเพราะเขาคล่องแล้วไง เพราะเขาอยู่ในสภาวะเนื่องจากท่านไปดับผัสสะแล้วก็ต้องท่องวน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 อยู่ก็จะจำได้เอง
ครับ
ซึ่งเป็นอริยสัจ เป็นสัจจสัญญาละเอียด นะครับที่เป็นพระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับ นะครับ ถ้าไม่ได้มีพระสูตรองค์ต้นนี้ก็จะไปพระสูตรองค์ต่อไปไม่ได้ นะครับเพราะว่าเป็นต้นเลยองค์ต้นเลย
น้อมกราบสาธุครับ
พอเข้าใจอย่างนี้เนาะ
ขอเข้าใจครับน้อมกราบขอโอกาสจากท่านอาจารย์
เอาเชิญครับ
ครับนอกจากพระสูตรนี้ข้าพเจ้าต้องท่องอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
เอ่อคำถามหมายความว่าหมายความว่า
ก็
นอกจากท่องตรงนี้แล้วจะท่องอะไรเพิ่มไปอีก
ที่ ใช่ครับท่านอาจารย์ มีมีศีลห้ากุศลกรรมบทสิบพรหมวิหารสี่แล้วก็ ปฏิจจสมุปบาทแล้วก็ เหตุเกิดและเหตุดับสัญญา
สาธุ
ก็มีน้อมกราบสาธุก็มีพระสูตรอันไหนที่ข้าพเจ้าต้องต้องเพิ่มอีกไหมครับ
สิ่งที่ท่านต้องท่องแล้วก็จำไว้อีกก็ต้องมีจักรสี่เนาะองค์ธรรมพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ นะองค์ธรรมนี้จะเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน นะครับที่ท่านต้อง
สี่แล้วครับ
ต้องมีความรู้ นะครับ
น้อมกราบสาธุ
อ่าแล้วก็ขั้นตอนขึ้นธรรมขั้นตอนเนี่ยท่านต้องต้องแม่น
ขึ้นตามขั้นตอนน้อมกราบสาธุครับ
ใช่ นะครับขึ้นทำขั้นตอนเพราะนั้นช่วงแรกก็จะใช้เวลานาน นะครับนานพอสมควรเลยพอท่านเข้าใจปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็จะไปโดยอัตโนมัติพอขึ้นทำขั้นตอนก็เป็นหัวใจไงท่านจะ ไม่ได้ก็เปิดดูก่อน แต่เมื่อได้แล้วขึ้นใจคล่องปากขึ้นใจทางตลอดได้ดีแล้วสิเราก็ต้องท่องให้ได้ไว้ ถ้าไม่ท่องเกิดอะไรขึ้นเขาจะไปตามสัญญา เพราะอะไรเพราะท่านจะน้อมเข้าไปนึก นึก พอนึกปุ๊บ เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วความหยั่งลงของนามรูปจึงมี พอท่านนึกเมื่อไหร่มีตัวตนเมื่อนั้น
โนครับสาธุครับ
เห็นไหมครับ อ่านึกไม่ได้เลยเพราะนั้นอริยสัจคือเขาจะไปตาม ใช่ไหม ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังทั้งทั้งหลายให้บริบูรณ์ ถ้าท่านคิดเองนึกเองเมื่อไหร่เมื่อนั้นเป็นวิญญาณ ทำไมอ่ะ ก็เพราะเขาอยู่กับลมอาสาสะปัสสาสะ และลมอาสาสะปัสสาสะ ก็ไม่ใช่ลมอนาปานสติของพระองค์ ถ้าเป็นอนาปานสติทำไมลมอาสาสะปัสสาสะต้องดับล่ะ เห็นไหมวะ และลมอาสาสะปัสสาสะ ก็แพ้อุเบกขา เห็นไหม สะสมจนกระทั่ง อุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ลมอาสาสะปัสสาสะ ดับ เห็นไหมครับแพ้อุเบกขา โดนอุเบกขาเข้าไปอยู่ไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ในเมื่อลมอาสาสะแพ้อุเบกขามารก็แพ้อุเบกขาสู้อุเบกขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกท่านจึงต้องเดินไปสู่อุเบกขาหมด และก็ไม่ยึดอุเบกขา สุดท้ายก็ไม่ให้ยึด ถ้ายึดอุเบกขาอยากอยู่กับอุเบกขา ก็มาอีกแล้ว เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาจะมาจากไหนหนักนิวรณ์ห้าองค์แรกเลย กิเลส ทั้งระบบมาจากนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้าเป็นอาหารของอวิชชา นิวรณ์ห้าก็มีอาหารอยู่สี่อย่าง หนึ่งอะไรครับ ต้องจำได้เลยอันนี้ก็ต้องท่องเพิ่ม กับวลีกราหาร
ทวลีกาลีหารครับ
นะ อ่าสอง
มโน ครับ
สอง
ผัสสาหาร
สาม
มโนสัญเจตนาหารครับ
สี่
วิญญาณหาร
อ่าเก่งมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยอาหารสี่ของนิวรณ์ห้าก็ต้องจำได้ แล้วก็ต้องรู้ความหมายไม่ใช่จำเฉยๆต้องรู้ความหมาย นะครับรู้ความหมายว่าอ๋อนี่แหละภาษาอาหารนะ เนี่ยมีการภาษา อ๋อนี่มโนนะเอาก็ไม่ได้ดับภาษาจึงไปเก็บไว้ในมโนสัญเจตนาอาหารมโน ก็คือใจ ทุกอย่างจะไปรวมที่ใจที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนี่แหละ เป็นสภาวะที่เข้าไปรวมด้วยกัน ใช่ไหมใจ แล้วพอไปรวมปุ๊บมโนแล้วก็สันก็คือสัญญาสัญญามาจากไหนมาจากสัญญาเวทนาวิตก ของพระองค์ที่เป็นความอัศจรรย์ แต่ของกิเลสอันนี้เป็นของกิเลสเห็นไหม ตอนนี้เรากำลังเดินทางเพื่อไปนำของพระองค์มา เพื่อให้เป็นสัญญาแบบพระอริยะแต่ตอนนี้มันเขาเดินทางอยู่ทุกวันนี้ที่ท่านทำเป็นกรรมนำมาเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ต้องได้รับผลของกรรมนั้นนี่คืออริยสัจที่พระองค์ทรงตรัสไว้ เราเลยเป็นผู้ที่มีกรรมนำมาเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ต้องได้รับผลของกรรม กรรมเกิดจากการผัสสะผมก็ตัดไปแล้ว เรากล่าวถึงเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะนั้นที่คุยกันอยู่เป็นเจตนาหมด เมื่อมีเจตนาก็มีตัวตน มีผัสสะ กรรมมาหมดแล้วจะดิ้นไปทางไหนท่านจะไปนิวรณ์ห้าก็มา ท่านจะไปวิตกวิจารเขาก็มา ท่านจะไปปิติเขาก็มาท่านจะไปสุขเขาก็มาก็เขาอยู่กับเราตลอดทุกเวลาทุกอิริยาบถเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ดับผัสสะอย่าหวังว่าจะเอาเขาอยู่หมัด จะมายืนหนึ่งไม่ได้ จะไม่เป็นตัวตึงไม่ได้เลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นกรรมเกิดจากการผัสสะมโนสันคือสัญญาแต่เป็นสัญญาของใครของฤาษี ของ ผู้ที่ ปฏิบัติสมณะต่างๆซึ่งไม่ใช่ของพระองค์ไง เราต้องไปเอาที่พระองค์ นะต้องไปสร้างสัญญาแบบพระอริยะ สัญญาแบบพระอริยะเป็นไงนี่ที่ท่านกำลังดับผัสสะ เนี่ยเข้าไปแทงตลอด เห็นไหมสงบระงับปานีเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายเต็มรอบแห่งการเจริญทั้งกลางคืนและกลางวัน เป็นผู้ชำนาญในจิต เห็นไหมไม่ใช่เต็มรอบเฉยๆทั้งกลางคืนและกลางแต่ไม่เป็นผู้ชำนาญในจิตก็คือรู้ไปวันๆรู้เป็นงูรู้เป็นปลา รู้เป็นไก่กา ไม่รู้เป็นพระอริยะ จึงไม่เป็นผู้ชำนาญในจิต นะ เพราะนั้นต้องเป็นผู้ชำนาญในจิต ไม่งั้นก็ไปต่อไม่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นการเดินมรรคจึงต้องเป็นเข้าไปสู่ระบบของพระองค์ มโนสัญเจตนาอาหารเป็นอาหารของอวิชชา มโนก็คือจิตใจที่เรียกกันเนี่ย ก็อยู่ในจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างแต่เป็นฝ่ายอริยะก็เป็นฝ่าย สภาวะของกิเลสเป็นฝ่ายอริยะก็คือเรียกว่าผู้เดินมรรคยังไม่บรรลุบรรลุก็เป็นอริยะอริยะก็มีสี่ระดับ เห็นไหมเขาแบ่งเป็นของเขา แต่เขาอยู่ด้วยกัน เห็นไหมมโนสันคือสัญญาสัญญาที่ได้มาจากการเดินมรรคปฏิบัติก็คือสัญญาและเวทนาวิตก สัญญาเวทนาเป็นความอัศจรรย์ในจิตเพราะฉะนั้นจึงมีเวทนาด้วยถ้าท่านไม่มีเวทนาสามไม่รู้จักเวทนาสามก็จะไม่สามารถเข้าใจในองค์ปฏิจจสมุปบาท ความพอใจความยินดีความเพลินทั้งหลายแหละ นะในเวทนาทั้งสุขทั้ง ทุกขเวทนาและก็อทุกขมสุขเพราะฉะนั้นกิเลสจะไม่รู้จักอทุกขมสุข กิเลสจะมีสุขกับทุกข์ เห็นไหมเริ่มแรกนี่สุขก่อนเลยเอาสุขมาล่ออย่างเดียวเลย พอท่านเริ่มปฏิบัติไปเรื่อยๆจะเริ่มมีทุกข์แล้ว เห็นไหม อันนั้นเขาจะแสดงแค่สุขเป็นหลัก ทุกข์นิดหน่อย แต่เมื่อเดินถูกต้องเมื่อท่านมาเดินถูกต้องปุ๊บจะมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์และเข้าสู่อทุกขมสุขซึ่งกิเลสไม่มี กิเลสจะมีแค่สุขแล้วก็ทุกข์แต่ไม่ได้ทุกข์เยอะแยะมากทุกข์นิดๆเขาต้องการให้อยู่กับสุขเพื่อให้มีความเพลินความยินดี แต่เขาปฏิบัติเมื่อไหร่ทุกข์จะแรงกล้า เหมือนท่านท่านเดินมรรคไปเลยเดี๋ยวทุกข์แรงมาจากไหนก็ไม่รู้โอ้โหปวดไปหมด ต้องต่อสู้ ท่าน ทุกท่านที่เดินมรรคกัน ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราต้องไปสู่เบกขาไง พอไปเบิกขาปุ๊บเขาก็ไปไหนวาไปไหนวาหาไม่เจอ แต่เมื่อบรรลุปุ๊บมารก็ตาบอดณขณะนั้นหาสนิทไม่รู้อะไรเลยทั้งสิ้น นะ พวกนี้ใช้คำว่ามารตาบอด หาไม่เจอหา องค์ผู้เดินมรรคไม่เจอเพราะเขาเข้าสู่วิมุตติเข้าสู่ในอุเบกขาเหมือนกับหายตัวได้ นะเหมือนกับหายตัวได้เอาผ้ามายากลคลุมปั๊บอย่างเงี้ยประมาณนั้น สมมติง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จึงเป็นแนวทาง ที่จะต้องมาศึกษาเหตุเกิดเหตุดับ สัญญา ใช่ไหมก็มีเหตุเกิดเหตุดับนะสัญญาอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเพราะการศึกษาถ้าท่านไม่ศึกษาท่านก็ไม่รู้เรื่อง ศึกษาแล้วก็จะรู้ไปเรื่อยรู้ไปเรื่อยเข้าใจไปเรื่อย ทุกอย่างมีเหตุมีผล เพราะฉะนั้นฌานหนึ่งสองสามสี่ก็จะอยู่ในนี้แหละ ถ้าท่านไม่รู้จักท่านจะไปไง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมโนสัญเจตนาหา สำคัญมาก เมื่อมีนิวรณ์ห้าก็ต้องมีอะไร นะครับสิ่งที่ตามมา ก็ต้องมีวิตกวิจาร เห็นไหม
น้องอยากใส่
ถ้าเขาไม่มีวิตกวิจาร แต่เขาจะไปไง เพราะฉะนั้นเขาต้องมีวิตกมีวิตกปรากฏเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผู้เดินมรรคก็ต้อง วิจาร ถ้าถ้าผู้เดินมรรคไม่วิจารแบบพระอริยะก็ไหลไปตามเขาก็เสร็จเขาออกจากวัฏฏะสังสารวัฏอันยาวไกลไม่ได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนก็ต้องมีอะไรมีนิวรณ์ห้ามีวิตกมีวิจาร เป็นวิจารก็เป็นอนุสาสนีปฏิหารของพระองค์ ถ้ามาเดินมรรคถูกต้องแต่ถ้าเดินมรรคผิดวิจารก็ไม่มีอนุสาสนีปฏิหารใดๆเลย นิวรณ์ห้าก็จัดการเขาไม่ได้ เห็นไหมถ้าทำผิด เพราะฉะนั้นจะไปเจอปิติก็ไม่รู้จักปิติ ใช่ไหมล่ะปิติมีลักษณะยังไงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจปิติเมื่อไม่เข้าใจปิติไม่รู้ปิติ ก็จะยึดสุข แต่ถ้าเข้าใจปิติรู้จักปิติอ๋ออันนี้เป็นมาร เข้าสิงกายผมรู้แล้วเป็นอย่างนี้เองเนาะเรียกว่ามารเข้าสิงกายผม ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมนำธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ เขาก็เดินทางเป็นลำดับแต่เดินทางด้วยอริยสัจไม่ได้เดินทางด้วยสัญญาที่ท่องกันเจ้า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 แต่ไม่ได้เข้าไปแทงตลอด เมื่อท่านไม่แทงตลอดสัญญาจะปรากฏเกิดปรากฏขึ้นมา ก็จะกำหนดตัวเองแล้วล่ะ ว่าฉันจะไปตรงนี้เสร็จตรงนี้จะไปตรงนั้นเขาก็จะเนรมิตให้ท่านเบาเย็นสบายโล่งเวลามารายงานทางจิตก็จะมั่วไปมั่วมา ไฟไปไฟมา ระเบียบแห่งรัศมีไม่มี เพราะนั้นการแสดง ในการสนทนาธรรมครูบาอาจารย์รู้อยู่แล้ว ก็ปล่อยให้ท่านฉายหนังไปเรื่อยๆวันไหน อินทรีย์อ่อนมากก็ต้องตีหัวป๊อกหรือแข็งแกร่งมากก็ ทดสอบกันหน่อย เห็นไหมครับ เพราะนั้นนั่นก็เป็นเส้นทางที่ท่านจะต้องผ่านทางทุลุกันดาร ใช่ไหมผ่านป่าผ่าน ซอกเขา เลือปลายลิ้นต่างๆเวทนาต่างๆนะครับจนกระทั่งเข้าสู่สุขเมื่อท่านสู่สุขท่านก็ต้องเข้าไปสู่ อุเบกขา เห็นไหมเพราะฉะนั้นอาการของปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานจึงมีครบในองค์ปฐมฌานในองค์สมถะ จึงอยู่คู่กัน ระหว่างสมถะกับวิปัสสนา ถ้าท่านไม่มีสมถะ ภาวนา อย่าหวังว่าจะมีวิปัสสนา เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นต้องอยู่คู่กัน เพราะฉะนั้นเพราะเขาคือความสงบ เขาไม่มีความสงบแล้วก็จะไปยังไงต่อล่ะ นะครับองค์สมถะภาวนาต้องสงบเมื่อสงบแล้วเป็นไงท่านก็จะสำรวม อินทรีย์ได้ นะเมื่อสำรวมอินทรีย์ได้ก็เท่ากับสำสำรวมกายวาจาจิตได้ เป็นลำดับลำดับแต่ฝ่าเขาจะสำรวมได้ก็ต้องใช้กำลัง ใช้อนุสาสนีปนาของพงเป ดำเนินการทั้งระบบ ไม่ใช่คิดเอาคิดเอาคิดเอาแล้วก็ยังมีความเพียรบักบั่นไม่ทอดทิ้งธุระ ไม่ใช่ทำวันนี้ ทำเดี๋ยวนี้พอออกจากที่ทำงานก็เลิกแล้ว ขับรถไปก็ลืมหมด เข้าไปประชุมก็หายไปเลยสามชั่วโมงสองชั่วโมง เห็นไหมครับกินข้าวก็หายไปทำอะไรก็หายไปสรุปแล้ววันหนึ่งมีเวลากับพระองค์ครึ่งชั่วโมงไม่ถึงระหว่างวัน เห็นไหม ชั่วโมงหนึ่งอย่าไปพูดเลยยาก พอไปถึงบ้านโอ้ จะได้ไหมเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง เห็นไหมเช้า กับกลางคืน แล้วท่านจะเอาอะไรไป บรรลุธรรม จะเอาแต่ในสมาธิกำลังไม่พอไม่ใช่ฐานะ เพราะฉะนั้นผู้ที่นั่งสมาธิทางบอกท่านก็นั่งแล้วทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งกลางคืนเลย ไม่เห็นบรรลุมันจะได้อะไรลงอธิบายฟังแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมง ทำอยู่สองชั่วโมงเอาสองชั่วโมงไปคุม ยี่สิบสี่ไม่ใช่ฐานะ ท่านกำลังขัดเกลาท่านกำลังแลกกับ การบรรลุธรรมในระดับพระอริยะ ในระดับพระ ที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่พระที่ไม่ได้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ทางกายวาจาจิต บริสุทธิ์ทางสภาวะที่เป็นราคะโทสะโมหะทิฏฐิมานะโสกลังเล เห็นไหม ปฏิฆาสัญญานานัตสัญญาการมมังการราคานุสัยมานานุสัย เห็นไหมล่ะความประมาทความตื่นเต้นความอยากความกลัวเพราะนั้น ต้องบริสุทธิ์ครับ ถ้ามาทำกันเช้าชามเย็นชามเช้าชามเย็นชามท่านทำที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็สอนแล้วลงนรกหมด ถูกไหมล่ะ แล้วก็ต้องไปสถานปฏิบัติธรรมอันนี้สอนจากอะไรจากการโทรศัพท์คุยกันเท่านั้น แต่ต่างคนต่างไปปฏิบัติกันต่างคนต่างมีหน้าที่ตอนนี้ท่านก็ต้องละหน้าที่แป๊บหนึ่งเพื่อมารับธรรมเราก็ต้องหยุดหน้าที่เราแป๊บหนึ่งเพื่อมาให้ธรรมท่าน หรือไม่ก็ขนานกันไปถ้าอินทรีย์แข็งแรงพอก็ละรับกันได้ แต่ถ้าท่านไม่ยื่นภาชนะออกรับ เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ ก็เหมือนเม็ดถั่วเม็ดงาเหมือนน้ำที่ไม่มีภาชนะรองรับก็เททิ้งลู่ท้ายไปหมดพอท่านลุกขึ้นก็ถั่วเม็ดงาร่วงกาวไม่สามารถเอาไปได้ แต่จะรับปากว่าครับ สาธุ เห็นไหมบันทึกไม่ได้บันทึก จดไม่จด อ่ะเพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องมือในการช่วยถ้าไม่จดก็ต้องบันทึกแต่หลังบันทึกเสร็จก็ต้องไปกำหนดสมาธิเขียน ใช่ไหมเขียนออกมาเอาแล้วอยู่ทำงานอยู่จะกำหนดสมาธิเขียนได้ไงเขียนไม่ได้ ไม่ได้ก็มันเป็นส่วนของท่าน ท่านไม่หาช่องไม่หาวิธี ไม่กระทำมันก็เป็นส่วนของท่านไม่ใช่ส่วนของเรา ก็เราบอกอย่างเงี้ย ท่านทำได้ท่านก็ไปทำถามว่าถ้าท่านทิ้งไปชั่วโมงหนึ่งท่านลืมไหม สองชั่วโมงลืมไหมสามชั่วโมงลืมไหมที่ได้ศึกษาการคุยกันแต่ถ้าท่านมีการบันทึกไว้ ท่านยังไปทวนได้ไงเห็นไหม มีเครื่องมือช่วย ก็กำหนดสมาธิอ่าดับ นะ ดับภาษาให้นิวรณ์ห้าหลับพอหลับปุ๊บก็กำหนดสมาธิออกไปฟังเอาฟังเอาก็จะค่อยๆกลับขึ้นมาฟื้นคืนกลับขึ้นมา ในความรู้นั้นๆแต่ถ้าไว้นานเกิน ไม่ไม่ต่อเนื่องวันต่อวันเดี๋ยวก็เละ จำไม่ได้ ไม่มีทางไม่ใช่ฐานะอินทรีย์จะไปอยู่อะไรนานนักหนา แต่เขาก็มีเวลาของเขา ทุกอย่างท่านจะไปปล่อยสามวันสี่วันเพื่อกำหนดสมาธิฟังโอ้ นะอันนั้นก็เกินไป นะ แต่ถ้าท่านบรรลุแล้วได้ นะครับท่านบรรลุแล้วไม่เป็นไรถึงวิมุตตินะคำว่าบรรลุแล้วต้องเข้าใจ แต่ถ้าท่านถึงวิมุตติแล้วอ๋อมาฟังอีกสามวันสี่วันห้าวันเจ็ดวันสิบวันก็ยังได้ เพราะมีองค์ธรรมธรรมญาณอันวยญาณ เห็นไหม ไม่ได้มีธรรม ที่ไม่ใช่ของพระองค์ถ้าเป็นธรรมของพระองค์กำหนดสมาธิก็ได้ นะครับ เพราะนั้นต้องไม่ทอดทิ้งธุระต้องมีความขนขวาย ต่อเนื่อง แล้วก็ต้อง ดำรงไว้ซึ่งฌาน ไม่เหินห่างจากฌานถ้าท่านเหินห่างจากฌาน สิ่งที่ท่านทำมาก็สูญเปล่า เสียเวลาแล้วเนาะ ก็ไม่สนใจทำไปวันๆหยุดปฏิบัติดีกว่า นะครับทำแล้วไม่เกิดประโยชน์เพราะอะไรเพราะสิ่งที่ทำ ไม่งอกงาม เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่งอกงามเนี่ยต้องกลับมาดูตัวเองว่ามันติดตรงไหนอุ้ยทางโลกก็ต้องทำ ทางธรรมก็ต้องทำ ครอบครัวก็ต้องเอาใจก็ทุกคนก็เหมือนกันมีคนไหนไม่เหมือน ก็ท่านก็แบ่งเวลาสิ ถ้าท่านไม่แบ่งในกิจกรรมต่างๆที่ท่านทำ ท่านก็เหมือนคนทั่วไปไงปุถุชนไง ถ้าเป็นอริยะ เป็นผู้ที่มาปฏิบัติท่านก็ต้องแตกต่างสิ ถ้าไม่แตกต่างท่านก็ไปเป็นปุถุชนก็ลงนรกเดรัจฉานไปวิสัยไปเกิดมาใหม่วนกลับมาที่ ก็นี่ท่านต้องการอะไรอ่ะความเป็นพระอริยะไม่ต้องการเกิด มีเครื่องยืนยัน มีสิ่งที่พิสูจน์ได้มีครูบาอาจารย์องค์เป็นๆ มีพระสาวกองค์เป็นๆสืบค้นได้คุยได้ ใช่ไหมล่ะตามธรรมพระองค์ ไม่จะมาเรียกร้องอะไรจะมาต้องการอะไร ถูกไหมล่ะถ้าจะต้องท่านก็ไปฝึกที่อื่นแล้วถ้าต้องการสบายๆก็ไปฝึกที่อื่นมันไม่มีอะไรให้ท่านอ่ะ ตอนนี้ต้องแลกเอาระหว่างการที่ สามารถสัมผัส ใช่ไหมกับกิเลสได้สามารถสัมผัสกับนิวรณ์ห้าได้สามารถสัมผัสกับองค์วิตกวิจารได้สามารถสัมผัสกับองค์ปิติได้ สามารถสัมผัสกับองค์สุขได้ แล้วก็บรรลุธรรมได้ท่านสัมผัสได้หมด จากในภายใน ก็มาดูดีจริงหรือเปล่าหรือว่าเรากล่าวตู่คำพระองค์เราก็ลงนรกได้ชาเป็นภาษาเช่นกันถ้าเรากล่าวตู่ ถูกไหมล่ะท่านปฏิบัติท่านก็ต้องปฏิบัติตามพระธรรมพระองค์เราก็เอาแต่พระธรรมพระองค์มาให้ท่านถูกไหม ไม่ได้ไปยกเอาที่อื่นมา มั่วมาที่ไหนล่ะ นะครับเราก็ทำตามนี้ อันนี้ไม่ไม่ได้หมายว่าว่าท่านนะตอนเนี้ยแต่หมายถึงว่าพูดให้ฟัง โดยองค์รวมทั่วๆไป ถ้าคนหนึ่งคนใดมีความคิด ที่มีความคิดที่ไม่ดีที่เป็นอกุศล ก็ต้องหยุดไปทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะความคิดมันไปแล้วไง แต่ถ้าเชื่อพระองค์เมื่อกลับมาแล้วก็ต้องขวนขวายไม่ใช่มาโอ้โหเนิ่นช้าครูบาอาจารย์ก็ไม่ไหว ท่านไม่พัฒนาตัวท่านเลย ถูกไหมหนึ่งเดือนแล้วสองเดือนแล้วสามเดือนแล้วสี่เดือนแล้ว ไอ้ขี้หมาเอ้ยยังอยู่เท่าเดิมอยู่เลยแล้วมี ทำไปทำไปฌานเสื่อมลงไปอีก เนี่ย เปลี่ยนครูบาอาจารย์เนี่ยเปลี่ยนเคล็ดลับเขาพงให้แค่สามครั้งไง ครูบาอาจารย์ก็สงสารนะเปลี่ยนให้ แต่ก็ไม่ไปไหนมันจะสอนกันยังไง ถูกไหมล่ะ ครูบาอาจารย์ก็สงสารก็ปรับวิธีให้เมื่อปรับวิธีให้จะต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ ถ้าไม่ช่วยเหลือตัวเองใครจะไปช่วยท่าน ก็ตัวท่านเองท่านยังไม่รักตัวท่านเองอ่ะ ถูกไหม ตัวท่านเองท่านต้องรักตัวท่านเองถ้าท่านรักตัวท่านเองก็ไม่มีใครมาขโมยตัวท่านเองได้ สิ่งที่จะขโมยตัวท่านเองก็กิเลสในตัวท่านนั่นแหละ ไหลไปกับเขา ไหลไปกับความเพลินนะครับ พอเข้าใจไหมครับแบบนี้ท่าน
พอเข้าใจครับท่านอาจารย์
เอามีคำถามให้ไปฟังแล้วก็จะได้เข้าใจนะแล้วก็ปฏิบัติ
ครับ
นะครับให้ถูกต้องนะครับครูบาอาจารย์ก็จะแก่ลงไปเรื่อยๆนะท่านยังเป็นหนุ่มสาวอยู่ท่านก็มีกำลังนะครับครูบาอาจารย์ก็เริ่มแก่ลงแก่ลงแก่ลงไปเรื่อยนะจนในสุดก็ต้องทำคาระเหมือนกัน นะครับ ไม่สามารถยืนยงคงกระพันอยู่ได้ นะ เอาละถ้าไม่มีคำถามอะไรก็ต้องขออนุญาตใช้เวลากับ ท่านชลิตแซ่เบผู้เดินมรรคในระดับปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับน้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับท่านอาจารย์
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์ น้อมกราบสาธุครับ